สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่องสร้างสวยมายคราฟกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับกับ Minecraft สอนสร้างบ้านของชาวบ้านนะครับผม อันนะโด เป็น EP ที่ 2 ละไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะ แล้วก็จะเป็นการสอนสร้างบ้านของชาวประมงนะครับผม ก็มาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ วาง บล็อก อิฐนะครับผมเราใช้เป็นบล็อกอิฐ2บล็อกต่อกันแบบนี้แล้วก็ หักเข้ามาตรงนี้1บล็อกแล้วก็ยาวไปอีก4บล็อกนะครับ1 2 3 4หักเข้าไป1บล็อกแล้วก็ยาวไปอีก5บล็อกเลยนะครับ1 2 3 4 5โอเคตรงนี้ก็ยาวไปอีก5 1 2 3 4 5แล้วก็ยาวไปเลย ปึ๊บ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 โอเค ตรงนี้ก็ เอามาให้จรดกันเลยครับ โอเค เราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ตรงนี้ก็ทุบออก แล้วก็ทุบออก ให้มันเป็นประตูหลังบ้านแล้วก็ประตูหน้าบ้านนะครับผม แล้วก็ทุบออกตรงนี้ ให้มันเป็นพื้นนะครับเราก็จะปูพื้นไปด้วยบล็อกหินนะครับผม มันต้องมีพื้นให้หน่อย ต้องแบบมีปูพื้นให้เขาด้วยนะครับผม ชาวบ้านจะไปอยู่กับหญ้าได้ไงล่ะ อ่ะ โอเคทุบออกไปเลย แล้วก็คลิปสดอีกแล้วจ้าคลิปนี้ ไม่ได้แบบ แล้วก็คิดแบบถามว่าคิดแบบไหมก็คิดไว้ในหัวเท่านั้นนะครับคิดแบบคร่าวๆนั่นเองนะจ๊ะ เพราะว่าไม่ได้ทำตัวอย่างเอาไว้นะครับผม ช่างมันค่อยๆคิดค่อยๆทำไปนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน นะจ๊ะตัวกู บอกตัวเองนี่แหละ เราก็ปูพื้นไปด้วยหินแบบนี้นะครับแล้วก็ ใช้เป็นบล็อกคอนกรีตสีไข่นะครับผมวางขึ้นมา3บล็อก1 2 3โอเคแล้วก็ปูไปตามบล็อกหินไม่ใช่บล็อกหินสิบล็อกอิฐที่เราวางไว้นะครับให้เต็มเลยนะครับผม แล้วก็เราเดี๋ยวค่อยมาทุบเป็น กระจก นะครับผมเป็นช่องใส่กระจกช่องใส่หน้าต่างทีหลังก็ได้ ทำไปทีละอย่างทำไปทีละขั้นตอนไม่ต้องไปรีบร้อน อ่ะแล้วก็ปิดตรงนี้ไป ตัวบ้านก็จะประมาณนี้แล้วนะครับแล้วก็มาทำหลังคาต่อเลยดีกว่า หลังคาเราก็จะใช้เป็น บล็อก อิฐนะครับผมวางเป็นขอบๆของหลังคานะครับ อ่ะ อันนี้ก็กลับหัว แล้วก็ตั้งขึ้นมา กลับหัว ตั้งขึ้นมา แล้วก็กลับหัวด้านหน้าแบบนี้นะครับ อะไรเนี่ย เดี๋ยว เมื่อกี้มันคืออะไร เมื่อกี้มันคืออะไร มันเชิดขึ้นไปแบบนี้ ช่างมัน ไม่ต้องไปสนใจนะครับผม ด้านนี้ก็กลับหัว กลับหัวสิ กลับหัวแล้วก็ตั้งขึ้นมา แล้วก็กลับหัว แล้วก็ตั้งขึ้นมา แล้วก็ เดี๋ยว กลับหัว แล้วก็ ตรงนี้ด้วย กลับหัว ตั้งขึ้นมา กลับหัว ตั้งขึ้นมา แล้วก็กลับหัว โอเค ตรงนี้ก็ทุบออก ทุบออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่เป็นบล็อกขั้นบันไดกลับหัวทีหลัง โอเค อันนี้ก็ กลับหัว ตั้งขึ้นมา โอเค กลับหัวละ กลับหัว ตั้งขึ้นมา แล้วก็ กลับหัว โอเค ตรงนี้ก็ด้านหลังทำแบบนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ วางเป็นบล็อกขั้นบันไดกลับหัว หันข้างแบบนี้นะครับ โอเค ด้านนี้ด้วย แล้วก็ใช้เป็นสแลบอิฐนะครับผม ยาวมาเลย ปึ๊บ แล้วก็ใช้เป็น บล็อกไม้โอ๊กแปรรูปนะครับผม ปิดไปก่อน เพื่อจะได้วางเป็น บล็อกขั้นบันไดไม้โอ๊กง่ายๆนะครับผม เราก็แบบ จะได้วางง่ายๆอะไรประมาณนี้นะครับ ปูยาวมาเลยนะครับผม หรือว่าสำหรับบางคนอาจจะแบบ เดี๋ยวทำแบบนี้มันจะแคบนะครับผมไปดูในบ้านมันอาจจะแคบเราก็วางเป็นบล็อกขั้นบันไดไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน เพราะว่าถ้าผมถนัดทำแบบนี้นะครับ มันจะได้วางง่ายๆนะเพราะถ้าทำแบบ วางไปเพียวๆแบบนั้นมันแบบมันวางยากอะนะครับ แล้วก็พูดจนน้ำลายหนืดน้ำลายยืดหมดแล้วอะ ทำไปทำไป เราก็ปูไปเลย ปูไว้เต็มเลยนะครับผม ปูไปเลยนะจ๊ะ อันนะตัวบ้านก็จะประมาณนี้แล้วนะครับ เป็นไงล่ะ แล้วก็ทุบออกตรงนี้ก็ทุบออกนะครับ ให้มันมีแบบ เป็นช่องหน้าต่างเป็น ใส่กระจกนะครับผม ตรงนี้ก็ บล็อกเข้ามากับหัวไป ใส่เป็นสแลบ แบบนี้นะครับ มันจะมืดหรือยัง ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ด้านนี้ด้วย แล้วก็ปิดไป ไม่ต้องไว้ช่องนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวด้านหลังนี้เดี๋ยวเรามาทำด้านหลังตรงนี้ก่อนดีกว่าก็คือตรงนี้จะมีแบบเป็นท่าตกปลาสักเล็กน้อยนะทุกคนเพราะว่าแบบ เป็นชาวประมงใช่ไหมล่ะมันก็ต้องอยู่กับปลาอยู่แล้วเนาะ ก็ต้องมีแบบ เป็นบ่อตกปลาไม่ใช่บ่อตกปลาสิแม่จะมาบ่อตกปลาบ้าบออะไรล่ะ ก็ต้องมีบ่อปลาไว้ให้เขาตกปลาหน่อยนะครับผมเราก็จินตนาการไป ใช้ความจินตนาการอันล้ำเลิศของเราสักนิดหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็ปูพื้นไปด้วยหินนี่เต็มเลย เป็นส่วนของหลังบ้านนั่นเองนะครับ ปูไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวตรงนี้ต้องทุบมุมตรงนี้ออกดีกว่า แล้วก็มาทำบ่อตกปลากัน บ่อตกปลาก็จะไม่ใช่บ่อตกปลาสิมันติดอะไรกับบ่อตกปลาเนี่ยบ้าเอ้ย แม่ มาดู ใส่ประตูเข้าไป มาเป็นบ่อปลาบ่อเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเอาใหญ่โตมโหฬารอะไรนักหรอก เป็นบ่อขนาดเล็กขนาดย่อมๆสำหรับคนเดียวหลังบ้านของตัวเองอะไรประมาณนี้ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไป ก็ใส่ปลาเข้าไปสักตัวสองตัว3ตัวก็ได้ ปลา3ตัว เดี๋ยวอะไรเนี่ย มันชุมนุมอะไรกันอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะมืดอีกละ มันก็จะมืดอีกละ มืดได้ก็มืดไปนะจ๊ะ เพราะกูปรับได้ แล้วก็ จะมีกองไฟนะครับการตกแต่งก็จะมีกองไฟมีพลั่วเอามาดับไฟนะครับ แล้วก็จะเป็น รั้วไม้โอ๊กแล้วก็ประตูไม้สนประตูรั้วนะครับไม้สนแล้วก็ จะมีบล็อกขั้นบันไดไม้โอ๊ก trapdoor ไม้โอ๊ก trapdoor ไม้สน แล้วก็กระจกแผ่นนะครับ มาทำตรงนี้ก่อนดีกว่า เอาเป็นประตูไม่ใช่สิไม่ใช่ประตูรั้ว เป็นบล็อกขั้นบันไดปิดไปสองข้างตรงกลางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวประตูรั้วปิดไปก่อน แล้วก็จะเป็นกองไฟ สองข้างตรงนี้ ตรงนี้ก็ใส่เป็นกระจกแผ่นเดี๋ยว กระจกแผ่นแล้วมาใส่อันนี้ทำไมล่ะ ไอ้ป้า แล้วก็ปิดไป ใช้ trapdoor ปิดไปสองข้างแบบนี้นะครับ ให้มันเหมือนบานหน้าต่างเปิดปิดนะครับ ผมก็ทำแทบทุกคลิปอยู่แล้วเนาะ ไอ้การตกแต่งแบบเนี้ย ทุกคนก็น่าจะรู้ ทุกคนรู้ ผมรู้ อ่ะ โอเค ด้านนี้ด้วย ปึ๊บ ตรงนี้ก็ใส่เป็นกระจก trapdoor ปิดไป ใช้เป็น trapdoor ไม้โอ๊กนะครับผม ส่วน trapdoor ไม้สนเนี่ยเดี๋ยวเอาไปต่อตรงนู้น เอาไปเป็นแบบหลังคายื่นออกมา อ่ะต่อไปเลยต่อไปเลย ใส่เข้าไปเต็มเลยนะจ๊ะ แล้วก็ปิดไปด้วย trapdoor เจ้าเก่าเจ้าเดิมต้อง trapdoor เท่านั้น พูดมั่วพูด มั่วตัวอีกแล้วกู อ่ะ นี่นะครับลักษณะก็จะประมาณนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ปิดประตูไป แล้วก็มาทำหลังคาในส่วนของหลังคาหลังบ้านตรงนี้ก็จะเป็นกองไฟนะครับผมจะมีกองไฟ เป็นแบบเป็นหลังคายื่นออกมาหน่อย ถ้าใช้เป็นสแลบธรรมดานี่มันจะดูแบบธรรมดาไป นะครับ เราก็ต้องมีแบบนี้ด้วย แล้วก็ ใช้พลั่วเนี่ยดับไฟไป ดับไปดับไป ดับไปสิไฟดับไปสิ ตอนนี้เรายังไม่ต้องการนายนะไฟนะ ต้องรีบดับเพราะมันลามต่อกันได้ไหมวะทุกคน อ่ะโอเคดับหมดละ ลักษณะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวตรงนี้ให้มันเหมือนเพื่อน อ๋อมันต้องใช้แนวนี้ อ่ะโอเค นี่นะครับก็จะประมาณนี้ ตรงนี้เราก็ติดรั้วไปสักนิด หน่อยนิดนึง เพราะไว้แบบเผื่อตกนะครับผมเผื่อตกลงไปในน้ำอะไรประมาณนี้แบบ เผื่อแบบซุ่มซ่ามอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใช้จินตนาการไปสักนิดหนึ่งนะครับผม การสร้างบ้านใน Minecraft เนี่ยเราก็ต้องใช้จินตนาการของเราด้วย แล้วก็จะมีเก้าอี้ไว้แบบนั่งตกปลาแบบยืนแล้วมันเมื่อยอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ดูความจินตนาการของกูซะก่อน อ่ะ โอเคการตกแต่ง ในตัวบ้านก็จะมี กล่องอันนี้กล่องของชาวบ้านแล้วก็จะเป็นกล่องธรรมดามีทอส อ่ะแล้วก็การตกแต่งแบบที่นอนนี่ผมก็จะไม่สอนนะครับผมก็จะเหมือนแบบตามเคยเช่นเคยแล้วครับ ก็จะไม่สอนนะครับเอาไปทำกันเอาเองเลยเอาไปตกแต่งกันเอาเองเลยนะจ๊ะ ตูไม่สอนนะจ๊ะตูไม่สอน ตรงนี้เราก็ใส่เป็น บล็อก ขั้นบันไดกับหัวปิดไปตกแต่งไปสักนิดนึงนะ เดี๋ยวตกแต่งไปอีกนิดนึงนะตรงนี้ เพิ่มเติมอีกนิดนึง ตรงนี้ก็ติด ท็อตไปเพิ่มความสว่างไสวให้กับตัวบ้าน อยู่มืดๆไม่ได้เดี๋ยวซอมบี้เข้ามากัด ตรงนี้ก็จะมีแบบกล่องอันนี้ของชาวบ้าน เดี๋ยวขยับ ขยับขยับขยับเข้ามาสิไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวเปิดกล่องทำไมแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตกแต่งการตกแต่งหน้าบ้านก็จะมี ก็สเต็ปเดิมครับปุ๋ยนะครับผม เดี๋ยวไปเอาพลั่วมาก่อน ก็จะมีพลั่ว มีต้นไม้ มีปุ๋ย มี ต้นอ้อ แล้วก็จะมี ใบบัว โอเค ทำหน้าบ้านกันก่อน เดี๋ยวเราหลังบ้านนี่ต้องไปทำตรงบ่อปลาด้วยนะครับผมเอาใส่ต้นอ้อ ไปสักนิดนึงนะครับ ให้มันดูมีความเป็นแบบธรรมชาติอีกนิดนึง สักนิดสักนิด สักนิดสักนิด ก็จะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆหลัง ข้างบ้านตรงนี้นะครับ เพิ่มความเป็นธรรมชาติเพิ่มความร่มรื่นให้กับตัวบ้าน แล้วก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นสเต็ปเดิมที่ขาดไม่ได้ ก็เป็นปุ๋ยนี่แหละ โอเค แล้วก็ หลังบ้านตรงนี้ก็จะมีต้นอ้อสักต้น สองต้น สามต้น แล้วก็จะเป็นใบบัว เดี๋ยวไปตีปลาทำไมล่ะกูไอ้บ้าเอ้ย ฉันขอโทษนะจ๊ะปลาฉันไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะโดนอีกละ โอเค ตรงนี้ก็ เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับบ้านของชาวบ้าน กับบ้านของ วิลเลจเจอร์ที่ ทำอาชีพ พูดง่ายๆก็เป็นกับบ้านของ ชาวประมงนะครับผม เป็นบ้านของชาวประมง เดี๋ยวตกแต่งด้านหน้าบ้านตรงนี้เล็กน้อยสักเล็กน้อย อีกสักนิดหนึ่งนะครับอีกเพิ่มเติมอีกสักนิด ก็จะมีเป็นเอาฟางมา ก็จะเป็นกองฟาง ตกแต่งไปด้วยกองฟางแบบนี้สัก แบบ ก็จะแบบเราเอามาวางไว้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วนะครับก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับผมด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะมาสอนสร้างอาชีพอะไรอีกก็รอติดตามและรอรับชมได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากให้สอนสร้างอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว